อ่ะได้ละ
โอ
ต้มยำกุ้งอันนี้
้
ข้าวเปล่า
ขอบคุณนะจ๊ะ อร่อยแซ่บถึงเครื่องถึงใจแน่นอน กุ้งตัวใหญ่ๆเลยโอ้ ห้องคลอห้องคลอ อ้าย สะใจป้า
เอ้ย
ขอกลับบ้านอีกหนึ่งถุงนะจ๊ะ
ได้ได้ได้รอแป๊บนะ
ดีเลยจ้ะป้า อืม
ได้แล้วจ้าต้มยำกุ้งกลับบ้าน
เท่าไหร่จ้ะป้า
กินที่นี่ห้าสิบใส่ถุงกลับบ้านแปดสิบค่าข้าวอีกสิบบาททั้งหมดร้อยสี่สิบ
ฮะป้าทำไมถุงมันเล็กอย่างเงี้ยตั้งแปดสิบเลยนะมันแพงจังเลยอ่ะ
นี่มันก็เล็กแค่ถุงอะพอดีถุงป้ามันหมดแต่ปริมาณอะเท่าเดิมแน่นอน
โอ้ยอะไรกันเนี่ยกินที่ร้านห้าสิบกลับบ้านแปดสิบดูงี้นะกินที่ร้านดีกว่า
อ้าวแต่เองสั่งกลับบ้านแล้วไงก็จ่ายมาดิร้อยสี่สิบอะ
เออเออเอออะ อุ้ยดูงี้กินที่ร้านดีกว่าชิ ไป
สั่งกลับบ้านจะโวยวายอีก
นี่เสียอารมณ์จริงเลย
อ้าวคิวไปไหนมาเนี่ยแหม
ป้าไก่จ๋าออเดอร์สี่ศูนย์สี่ต้มยำกุ้งหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่งได้ยัง
กำลังเสร็จเลยเนี่ยร้อนๆเลยอ้าว
โอ้ ไวไวไว
ได้ละปะ
อ่ะ ขอบคุณครับ
เนี่ย
นี่ป้า
อะไร
ลูกค้ามายกเลิกออเดอร์ฉันอีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าต้มยำกุ้งของป้าเนี่ยแพงมากเลยถุงเล็กนิดเดียวแปดสิบบาทอะ
มันก็เล็กแต่ถุงไหมอะแต่ปริมาณในถุงอะเท่าเดิมทุกอย่างนะจะบอกให้
อ้าวเฮ้ยนี่ป้าพูดแบบนี้ได้ยังไงอะฉันทำงานร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยลูกค้ามายกเลิกออเดอร์ฉันเนี่ยแล้วฉันจะทำยังไงอะ
แกก็เอากลับไปกินเองเนี่ยลูกค้ายกเลิกก็
อ้าวพูดแบบนี้ได้ยังไงอะนี่ฉันเสียเวลาค่าน้ำมันไปกลับอีกตั้งเท่าไหร่เนี่ยป้าป้าเอาคืนไปเลยแล้วเอาเงินมาคืนฉันด้วยแปดสิบบาท
เฮ้ยของซื้อขายซื้อแล้วขายแล้วไม่รับคืนโว้ยเอากลับไปกินเองเลย
โอ้ฉันก็ไม่อยากกินต้มยำกุ้งนี่ซะหน่อยโอ้ต้มยำกุ้งอะไรไม่รู้แพงมากเลยแปดสิบบาทโอ้ฉันไม่กินหรอกนะ
โอ้ มาถึงก็บ่นพึมพำพึมพำพำเองก็บอกลูกค้าสิวันหลังให้มากินที่ร้านโว้ยจะได้ห้าสิบบาทไม่แพง เฮ้ย ได้แล้ว คิวว่าแต่วันนี้จะเอาต้มยำกุ้งใส่ถุงกลับบ้านเหมือนวันก่อนไหม
นี่ป้าฉันขอพูดกับป้าตรงๆเลยนะตอนเนี้ยคนทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลเนี่ยนินทาป้ากันหมดแล้วว่าป้าเนี่ยขายต้มยำกุ้งกลับบ้านแพงตั้งแปดสิบบาท
มันแพงตรงไหนฮะต้มยำกุ้งใส่ถุงกลับบ้านแปดสิบบาทนะเดี๋ยวนี้ข้าวของอะไรอะไรมันก็แพงขึ้นทั้งนั้นและอีกอย่างนะซื้อใส่ถุงกลับบ้านมันก็ต้องแพงกว่ากินที่นี่อยู่แล้วมันผิดตรงไหนวะ
นี่อย่างน้อยนะป้าป้าก็เพิ่มขนาดถุงให้มันใหญ่กว่าเดิมสิลูกค้าก็จะได้ไม่ว่าป้าไง
เพิ่มขนาดถุงให้ใหญ่กว่าเดิม
อืม
เออแล้วป้าจะเก็บไปคิดดู แต่ว่าถุงที่มันมีอยู่มันก็ยังเหลืออยู่ตั้งเยอะนะเว้ยคิว
โอ้ยอันนั้นก็แล้วแต่ป้าละกันฉันอาจจะกินแล้วหิวโอ้ย
ถุงใหญ่กว่าเดิมงั้นเหรอ ได้แล้วจ้าน้ำข้นน้ำพริกเผา
โอ้ น้ำไหลไหล
เดี๋ยว ว่าแต่พวกแกไม่เบื่อกันบ้างหรือไงฮะมากินต้มยำกุ้งกับข้าวเปล่าได้ทุกวัน
ไม่เบื่อ
ว่าแต่ ไม่คิดจะซื้อกลับบ้านกันบ้างเลยไงฮะ
โอ้ไม่เอาอะใครจะไปซื้อถุงเล็กนิดเดียวต้องแปดสิบบาท
จริงกินที่ร้านคุ้มกว่าห้าสิบบาท
ใช่พักก่อนแอดแอด
แอดนี่ขอภูมิใจนำเสนอต้มยำกุ้งน้ำใส ส่วนแกล่ะคนใส
คนสุพรรณ
อย่างนี้
ส่วนแกใส่หัวไป กินดีกว่า
อืมโอ้ยแย่งทำไมไหนฟกมันจะไม่แย่งคนเลย
ป้า
อ้าวว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่ม
ฉันเอาต้มยำกุ้งนี่ป้าคิดเท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อ ถ้ากินที่นี่เหมือนในพวกนั้นน่ะ ถ้วยละห้าสิบบาทแต่ว่าถ้าสั่งกลับบ้านน่ะแปดสิบถุงละแปดสิบ
งั้นฉันเอากลับบ้านเนี่ยพอดีฉันได้ข่าวลือมาว่าต้มยำกุ้งร้านป้านี่เด็ดมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริงสิป้า
มาถูกที่แล้วได้ได้รอแป๊บนะเดี๋ยวแถมให้พูดจะดี
โอ้ยขอบคุณครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
เอาใส่ถุงกลับบ้านเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นไง
จริงถุงเล็กเท่านี้แปดสิบบาทเล็กมากเลย
มีแต่วิญญาณกุ้ง
กินที่ร้านห้าสิบบาท
เออ
ไม่รู้เรื่อง
แม่พ่อหนุ่ม
ได้แล้วจ้า ท ตกใจละ ต้มยำกุ้งถุงใหญ่แปดสิบบาทรับไปสิ
ป้า ทำไมถุงมันใหญ่ขนาดนี้อะแต่ของข้างในมีนิดเดียวเอง
แหมมีนิดเดียวที่ไหนมันก็ปริมาณเท่ากับถุงปกติอะแหละแค่ถุงมันใหญ่เฉยๆ
ป้าแล้วทำไมไม่ใส่ถุงให้มันเล็กลงกว่านี้หน่อยมันจะได้ดูน่ากิน
ป้าเคยใส่ถุงเล็กแล้วแต่ลูกค้าไม่พอใจ หาว่าถุงเล็กไปต้องการถุงใหญ่ๆป้าก็เลยทำถุงใหญ่ให้ทีเนี้ยใหญ่พอไหมแปดสิบบาทสะใจไหมจ่ายมา
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอเกิดมานี่ฉันเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย อ่ะแปดสิบบาท
นี่แล้ววันหลังอ่ะมาอุดหนุนอีกนะจ๊ะต้มยำกุ้งถุงใหญ่แปดสิบบาท
ต้มยำกุ้งถุงปลาขึ้นไปแล้วนะ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ถุงใหญ่สะใจไปเลยป้าโหโคตรดีอ่ะ
เป็นไงล่ะต่อไปเนี้ยจะได้ไม่มีใครว่าว่าฉันน่ะขายต้มยำกุ้งถุงเล็กอีกต่อไป
ป้าฉันว่านะเอาวันนี้เป็นจุดขายเลยดีไหมต้มยำกุ้งถุงละแปดสิบใหญ่สะใจไปเลย
โอ้ยพวกแกสองคนอย่ามาล้อเล่นนะฉันเห็นเมื่อกี้นะถุงใหญ่บิ๊กเบิ้มก็จริงแต่ต้มยำกุ้งข้างในอ่ะเล็กมากหลงเหลงหลงเหลง หลงเหลง
ปริมาณมันก็เท่ากับถุงปกติอะแหละไม่ใช่หลงเหลงอย่างที่แกว่านะ นี่จะเอายังไงกันแน่นะขายต้มยำกุ้งถุงเล็กก็ว่าเล็กน้อยไปขายถุงใหญ่สะใจก็บ่นว่าใหญ่ไปอีกลูกค้านี่มันจะเอายังไงแน่นะฉันเอาใจไม่ถูกแล้ว
นี่ป้าป้าก็เดินสายกลางสิอย่างกับที่ร้านอื่นเขาทำกันน่ะอย่าไปห่วงเลยถุงน่ะ
ใช่ฉันเห็นด้วยป้าฉันว่าไอ้ต้มยำกุ้งใส่ถุงใหญ่ๆของป้าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะกินที่นี่ห้าสิบบาทเอาใส่ถุงกลับบ้านแปดสิบบาท work นะป้าลองทำดูดิ
กินนี่ห้าสิบ ใส่ถุงกลับบ้านแปดสิบ
อืม
แต่ถุงอ่ะมันก็แพงนะเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ้าแพงไม่แพงไม่รู้แต่ฉันขอกลับบ้านหนึ่งถุงฉันจะเอาอัพลงโซเชียลให้ร้านป้าเนี่ยดังระเบิดระเบ้อมีต้มยำกุ้งถุงบิ๊กเบิ้มให้ร้านป้าดังระเบิดไปเลย
ฉันเอาด้วยสองถุงนะป้าเดี๋ยวนั่งรอ
ฉันขอด้วยอีกหนึ่งถุง
เอาจริงเหรอเนี่ย
จริง
อ๋อ
กุ้งเยอะนะนั่งรอกับพี่
นั่งรอ
เดี๋ยวฉันถ่ายด้วยนะป้า
อัพลงโซเชียลอัพลงโซเชียล
อัพลงโซเชียลอัพลงโซเชียลอัพลงโซเชียล
เป็นดีไปเว้ยงง
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนในโซเชียลทั้งหลายตอนนี้นะคะไอตาอยู่กับร้านป้าไก่นะคะตอนนี้ป้าไก่เขานะคะมีต้มยำกุ้งถุงบิ๊กเบิ้มราคาแปดสิบบาทนี่นะคะตอนนี้ค่ะไอตาอยู่กับคิวค่ะเพื่อนสาวคนต่อไปอยู่กับพี่ฟุกนะคะนี่
ป้าฉันอยากถ่ายลงโซเชียลบ้าง
ถ่ายถ่ายบ้างป้า
เออทุกคนค่ะทุกคนค่ะคนนี้ค่ะป้าไก่ป้าไก่บ๊ายบายบ๊ายบายอ้าว
เร็วๆทำของฉัน
ทุกทุกคนค่ะเดี๋ยวพิกัดไอตาจะลงไว้ในคอมเมนต์นะอ้าวได้คิว
นี่นี่
จับหน่อยมันเป็นยังไง
นี่เอามานี่ก่อนเลยนี่ของฉันฉันจะถ่ายรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนจากโซเชียลแคมข่าวนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องคิวอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะจะมารีวิวต้มยำกุ้งถุงใหญ่
อร่อย
คุณฟิลคะ
นี่เธอกล้าดียังไงเอาน้ำพริกเหม็นๆอย่างนี้เข้ามากินในบ้านของฉันเธอก็รู้ว่าฉันไม่ชอบ
คุณคุณฟิลคะ หนูก็เอามากินนอกบ้านแล้วนะคะ ไม่คิดว่าคุณฟิลจะตามมาได้กลิ่นนะคะ
นี่เธอว่าฉันเป็นหมาเหรอ
หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ
และที่เธอพูดมันหมายความว่ายังไง
ก็หนูไม่คิดว่าคุณฟิลจะได้กลิ่นจริงๆอะค่ะ
แต่ฉันเคยบอกเธอไปแล้วว่าฉันไม่ชอบอาหารถูกๆแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณก็ดูสิเอาน้ำพริกเหม็นๆอย่างเงี้ยเข้ามากินในบ้านของเราอะ
โอเคผมเข้าใจแล้วฟิลเอาอย่างนี้ดีไหมเพื่อความสบายใจของคุณอะ ผมจะให้คุณไปเที่ยวเกาะพีพีแล้วผมจะจองเรือยอชต์ให้คุณด้วยดีไหม
ก็ได้ค่ะ แต่คุณต้องจัดการให้ฉันนะ
คุณไปเก็บกระเป๋ารอผมไป แจง เธอก็อย่าไปขัดใจคุณฟิลนักสิ คุณฟิลอ่ะเป็นนักเรียนจบนอกนะเธอก็อาจไม่คุ้นชินกับอาหารแบบนี้ วันหลังอ่ะอย่าเอาเข้ามากินในบ้านอีกนะ
ค่ะคุณช็อป แหม เป็นคนรวยนี่มันดีจริงๆเนาะ ไม่สบายใจนิดไม่สบายใจหน่อย เป็นท่องเรือยงเรือยอชต์เฮ้ย ไหนแจงจะรวยกับเขาบ้างวะ เหลือแค่เนี้ย กินที่เหลือก็ได้นะ
แจงแจงคุณฟิวเขาอยู่บ้านหรือเปล่าอะ
คุณฟิลกับคุณช็อปไม่อยู่ค่ะ ไปเที่ยวเกาะพีพีค่ะ
แล้วเธอรู้ไหมว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณมิ้วเออคุณมิ้วมีเรื่องด่วนอะไรไหมคะ
มีสิฉันถึงรีบมาหาเขาที่นี่เนี่ย
คุณมิ้วลองโทรหาไหมคะ
ฉันโทรแล้วแต่เขาไม่รับสายฉันเลย โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าคุณฟิลกลับมาเมื่อไหร่อ่ะให้เธอรีบบอกเขาว่าฉันน่ะมาหาบอกเขาว่าฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยด่วนมากเข้าใจไหม
ได้ค่ะคุณมิ้ว เอ๊ะ ว่าแต่พี่น้องคู่เนี้ยไม่เห็นเหมือนกันเลย คนพี่ก็ดูติดดิน คนน้องก็ดูไฮโซ ไหนบอกเรียนจบต่างประเทศ
มิว
ฟิล
เธอมาได้ยังไงเนี่ย
งานเข้าแล้วแก
เกิดอะไรขึ้น ฮะ แล้วทำไมเธอไม่รีบบอกฉัน
ฉันโทรหาแกไปกี่ร้อยสายแล้วแกรับสายฉันบ้างหรือเปล่าล่ะ
หูย
แล้วนี่ ผัวแกไปไหนอะผัวแกไม่ได้กลับมาด้วยกันเหรอ
ไม่มาหรอกเขาขอฉันไปเคลียร์งานที่บริษัทก่อนนะสิ แล้วนี่จะเอายังไงต่อล่ะ
ไม่รู้หรือไงเรา
แล้วแม่บ้านไปไหนเนี่ย
แม่บ้านแกเหรอนู่นในครัว
แล้ว
ในครัว
เฮ้ย
ลำขนาดป้าเอาแหม
เอาแหม
เอาแหม
พี่ด้วยพี่ด้วย
จ่ายเว้ย
นั่นมันกระเด็นสิเขาตา
เอา
เอาป้าเอาป้าอุ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ย ลำขนาด แซ่บหนัวแซ่บหนัวค่ะ
อุ้ยกระเด็นกระเด็น เอ้า
ฟิวมันยังไม่มาอีกไปไหนเนี่ย
อุ้ยเอาอีกเอาอีกอร่อยมาก
อ้าวฟิวเองมาแล้วเหรอ แหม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  ตั้งแต่เป็นเศรษฐีนะเองอะไม่เคยพาข้ามาคฤหาสน์เลยมามามา
นั่งนั่งมานั่งมานั่งมานั่งก่อน
คุณฟิลคะ
มาสิ
มานั่งก่อน
ไหนคุณฟิลบอกว่าญาติคุณฟิลอยู่ต่างประเทศหมดไงคะ
โอ้ต่างประ
อยู่ต่างประเทศ
แจงมีอะไรจะทำก็ไปทำเลยไปมานั่งปั้นหน้าอยู่ตรงนี้ทำไม
หนูขอชิมก่อนได้ไหม
ไปได้แล้ว
แต่มันน่า
ออกไป
ค่ะ
ฟิล เขาจะกินเองก็ไม่ให้กิน
แล้วป้ามาได้ยังไงเนี่ยแล้วมากันหมดเลยเหรอ
ก็มากันหมดนะสิ ป้าคิดถึงเองไอ้ฟิลเอ้ย เองอะหายไปเลย แต่งงานแล้วก็ไม่บอก ผัวเองเป็นใครป้ายังไม่รู้เลย มีคฤหาสน์หลังซะใหญ่สโตดีนะถ้าไอ้มิวมันไม่บอกนะป้าจะไม่รู้เลยนะเนี่ย
ฉันน่ะสบายดีแต่ว่าวันนี้ป้ารีบกลับไปก่อนเลยนะ
เองนี่ อยู่ๆจะมาไล่ข้าได้ไงข้ามาตั้งไกลข้าคิดถึงเองนะเว้ย
แต่ว่าที่เนี่ยมันอยู่ไม่ได้
โอ้ยพี่ฟิลให้อยู่สักสองสามวันไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่
เนี่ย
ก็ให้อยู่น้ำแน่อยากแบบว่านอนอ่ะเตียงหนุ่มๆซุมือนี่นอนนี่ปวดหลังนะปวดหลังบ่คิ้ว
ไม่ได้พากันกลับไปเลย
ฟิว เอาอย่างนี้ไหมไหนๆป้ากับน้องๆเขาก็มาแล้วแล้วก็ให้เขาอยู่สักสองสามวันเขามาไกลแกไม่สงสารเขาหรือไง
ก็ได้แต่นู่นน่ะเรือนคนใช้นู่นนะแล้วก็ห้ามเลยนะห้ามขึ้นมาบนตึกนี้เด็ดขาด แต่ว่าป้าด้วย แจง
ค่ะคุณฟิลมีอะไรให้หนูรับใช้คะ
ฉันจะให้เธอลากลับบ้านที่ต่างจังหวัดสักสามสี่วันน่ะ
จริงเหรอคะคุณฟิล
จริงสิแต่ว่าเธอรีบเก็บกระเป๋าแล้วก็รีบออกไปเลยนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณฟิลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะงั้นไปเลยนะคะ
คุณฟิลค่ะคุณฟิล
ว่ายังไงคะคุณเฟรม
พอดีว่าจะมาขอบคุณนะคะเมื่อเช้าอ่ะแม่คุณฟิลอ่ะเอากล้วยจากสวนมาฝากกล้วยนะคะลูกโตโต
จริงเหรอคะ
สงสัยบ้านคุณฟิลเนี่ยสวนน่าจะเยอะนะคะเนี่ย
มาวันเดียวรู้จักทั้งซอยเลย
อะไรนะคะ
ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
งั้นไปก่อนนะคะ
ค่
เวรกรรมอะไรวันนี้ ช็อปช็อปคะ
เอ้าฟิล
คิดถึงจังเลยอะ ฟิลปวดหัวมากเลยอะช็อปอยากไปต่างจังหวัดสักสองสามวันได้ไหม
เอ่อยังไม่ได้อะฟิลเพราะว่าผมงานค้างเพียบเลยอะผมต้องรีบไปเคลียร์งานก่อนจริงๆอะฟิล
ต้องเสร็จวันนี้เลยเหรอคะ
ใช่มันเป็นงานด่วนมากเลยนะ
งั้นไปกินข้าวข้างนอกได้ไหมนะ
เออผมว่า ผมกินข้าวที่บ้านดีกว่าเพราะว่าผมจะได้เคลียร์งานไปด้วยไงงานจะได้เสร็จไว
แจงไม่อยู่นะไม่มีใครเตรียมกับข้าวให้คุณนะคะ
ๆดีเลยผมอะคิดถึงอาหารฝีมือของคุณมานานแล้วอาหารยุโรปอะที่คุณชอบทำไง ผมฝากด้วยนะ
ไม่อยากกินอะไรวันนี้วันนี้
ฟิลไปไหนเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้ว เอ๊ะก็ไม่ได้ให้อาหารห่านอยู่นี่ หาจะทั่วบ้านแล้วไปไหนเนี่ย
นี่เก็บของกันเสร็จหรือยังเนี่ยเสร็จแล้วก็จะได้รีบๆไป
ฉันน่ะไปอยู่แล้วแหละนางฟิวตัวแสบไม่ต้องมาไล่ป้าหรอกนะ ป้าก็จะไม่มาเหยียบที่นี่ต่อไปอีก
ก็ดีจะได้รีบๆออกไปกันสักที
นี่พี่ฟิลลืมกำพืชตัวเองแล้วหรอบอกคนอื่นไปทั่วว่าพ่อแม่อยู่ต่างประเทศแต่จริงๆแล้วอ่ะก็เป็นแค่เด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยง
แล้วมันยังไง
นี่ถ้าบ่ได้ป้านะซอยเก็บมาเลี้ยงอ่ะก็บ่ได้ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ดอกจากตีนนี่ซ้ำฝาหอยตอนเนี่ย ซ้ำฝาตีนแล้วยังแน่ละคุณมันสิบ่มีวันเจริญจำเอาไว้
เลิกพูดมากแล้วรีบออกไปกันได้ละเสียเวลา
ไปค่ะป้า
ฟิวเราว่าเราไปกันเถอะใจเย็น
แม่
ครับ
แม่ ช็อปหาแม่ตั้งนานอ่ะที่แท้แม่ก็อยู่แค่ปลายจมูกช็อปนี่เองอ่ะ
แม่หมายความว่ายังไงคะช็อป
ก็คนนี้คือผู้มีพระคุณที่อุปการะช็อปมาตั้งแต่เด็ก จากที่ช็อปต้องเป็นเด็กกำพร้าคอยขโมยข้าวของคนอื่นอ่ะ ก็ได้แม่คนนี้มาดูแล จนช็อปอ่ะสามารถสอบชิงทุนไปต่างประเทศได้ ถ้าไม่ได้แม่คนนี้นะ ช็อปไม่มีบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้หรอกฟิล ว่าแต่แม่หายไปไหนมาช็อปหาแม่ตั้งนานอะช็อปหาแม่ไม่เจอเลยอะ
ช็อปบ้านแม่โดนยึดแม่ก็เลยต้องหนีย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปรับอุปการะเด็กรุ่นต่อๆไปนี่แหละที่ช็อปเห็นนะลูก
ป้าหนูขอโทษจริงๆนะที่หนูทำไปอ่ะเพราะว่าหนูไม่อยากเสียช็อปไปจริงๆอ่ะ
ในเมื่อฟิลขอโทษแล้วอ่ะ ป้าก็ไม่ได้ถือโทษโกรธหรอกนะ คนเราอ่ะลบเรื่องราวในอดีตมาไม่ได้หรอกนะ อย่าลืมนะว่ารากเหง้าเราอ่ะเป็นยังไง อดีตอ่ะมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะ จำไว้นะฟิลกลับตัวสมัยนะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ฟิล ช็อปจะบอกอะไรให้นะ เวลาช็อปรักใครอ่ะช็อปรักจากเนื้อแท้ไม่ใช่เปลือกภายนอก เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
ขอบคุณนะ
แม่ครับ แม่มาอยู่กับผมนะครับผมคิดถึงแม่มากเลยอ่ะแล้วพวกเธอก็ไม่อยู่ก็ได้นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มาอยู่กับผมนะครับ
บ้านหมาเทสี yes
ขอบใจนะครับ ขอบใจมากนะครับ นี่พวกเราอะได้อยู่บ้านหลังนี้ต่อกันแล้วนะ
Yes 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 ดีใจจังเลยอ่ะป้า
ดีใจจังเลย คิดถึงแม่นะครับ
ไป เราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่กันนะ
แต่ครับแต่ผมจะดูแลแม่เอง
แบบเนี้ยต้องปาร์ตี้ส้มตำนะฝีมือป้ายุ
เออไปตามลูก
ไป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 